Hilux Vigo ผู้ริเริ่มนำระบบเครื่องยนต์ Common Rail มาใช้ในรถกระบะเป็นเจ้าแรก คุ้มค่าทุกหยดน้ำมัน ริเริ่มระบบช่วงล่างแกร่ง เพื่อขีดสุดแห่งการบรรทุก และวันนี้ Hilux Vigo ใหม่ ปฏิรูปเทคโนโลยีเพื่อวงการรถกระบะ เพิ่มขีดสุดแห่งความปลอดภัย และ Hilux Vigo ขอแนะนำ Smart Cab ใหม่ ขีดสุดแห่งความสะดวกสบายที่จะเปิดคุณสู่โลกกว้าง เพื่อให้ Vigo เป็นต้นแบบรถกระบะแห่งความคุ้มค่า Hilux Vigo ใหม่ ผู้ริเริ่มเทคโนโลยีเพื่อขีดสุดแห่งรถกระบะ